เฮ้ย
All right, students, welcome to class today. Here you go.
ฮะ อะไรอ่ะ
อ้าวแจกซองขาวทำไมนะครับคุณครู
Oh, today we're going to have a test.
คุณครูจะให้เราชิมอะไรเหรอครับ
No, not taste. That's ชิมนะฮะชิมก็คือ taste เสียงยาวนะครับ
หรือรสชาติใช่ไหม taste คือรสชาติ
Taste, yeah, taste.
อ๋อลากยาว
รสนิยมก็ได้นะ
รสนิยมก็ได้ taste สระเอ
Okay, this is a test. เสียงสั้นนะครับ test.
อ๋อ
Test
อ๋อ
Test
สอบใช่
อ๋อ
สอบนั่นเองครับ
ไหม
Yes.
โอ๊ยแต่มันก็มีอะไรคำมากเลยนะ
ข้อสอบ
ไหนจะ test ไหนจะ quiz ไหนจะ exam มันต่างกันยังไงอะคะ
ใช่ What is the difference ครับคุณครูอดัม
Oh.
What is the difference
No, it's not hard at all. A quiz สอบสั้นๆนะครับ A quiz นะ A test สอบแบบเป็นทางการมากขึ้นนะครับ
อ๋อ
เกี่ยวกับความรู้ทั่วไปนะครับ
อ่า
ค่ะ
And an exam, an examination ก็จะเป็นสอบปลายภาคหรือว่ากลางภาคก็ได้นะครับ
แล้ว
ที่เขา
อ๋อ
นี่เราเป็นอะไร
มีการกำหนดวันด้วย
แล้วนี่เราเป็นอะไรเนี่ยครูนี่ test หรือ quiz หรืออะไร
This is a quiz.
โอ้ฟังงี้อยากจะ quit เลยนะคิดนะ
อยากจะ quit เนี่ยก็คืออยากจะเอาหัวเนี่ยไปขวิดเจ๊ข้างๆเหรอ
คนกระทิง
อ้าวแล้วอะไรล่ะ quit อะไรเหรอ
ไม่ใช่ quit อยากจะเลิกแล้วไม่เอาไม่อยากเรียนแล้วอ่ะไม่ถูกแล้ว
โอ
อ๋อ้ใช่แล้วก็คือเนี่ยคุณครูสรุปวันนี้เป็น
ย
quiz สั้นๆใช่ไหม
Yes.
อ๋อแล้วครับผม
ไม่เห็นรู้มาก่อนเลยอ่ะ
เออ
Well, this is called a pop quiz, all
เออ
ฮะ
right? A pop quiz, yeah.
เฮ้ยสอบเกี่ยวกับเพลงป๊อปฉันถนัดเลยฉันเอชัวร์เอ
เออ โอ้แต่ผมไม่ค่อยรู้เรื่องเพลงป๊อปเลยครับผมชอบฟังเพลงพี่เบาครับผมโอ้
อ โอ
โอ้ย้ไม่ใช่นะ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเพลงป๊อปอะไรนะครับ
อ้าว
จริงๆแล้ว pop quiz นั้นก็แปลว่า quiz นะครับ การสอบนะครับที่ไม่ได้บอกล่วงหน้านะครับว่าจะมีนะฮะ
อ้าว
อ๋อ
ครูอาดัมอ่ะ why didn't you tell us first ทำไมไม่บอกเราก่อนนะฮะอย่างเนี้ยภาษาอังกฤษเรียกว่ามันไม่แฟร์นะมันไม่งานนิทรรศการเลย
ใช่
เฮ้ยยุติธรรมมันไม่
อ่ะ อ๋อยุติธรรมเหรออ๋อนั่นแหละมันไม่แฟร์เลยไม่ยุติธรรมเลยอ่ะ
ยุติธรรมยุติธรรม ใช่ พวกเราสอบตกขึ้นมาทำยังไงอ่ะ
อ่า
คือว่าฝรั่งทำอย่างนี้เป็นประจำเพราะว่าอยากจะเช็คนะครับว่าคุณตั้งใจเรียนหรือเปล่า ไม่ใช่เรียนเพื่อสอบอย่างเดียว
อ๋อ
โอ้
pop quiz ก็เหนื่อยเลยสิภาษาอังกฤษด้วยไม่แข็งแรง
Yeah.
ไหนๆก็ไหนๆครูไอ้
ด้วย
test ที่ว่าเนี่ยไอ้ quiz ที่ว่าเนี่ย is it a choice
เป็นทางเลือกไหม
อืม
ก็เป็นทางเลือกนะครับ ถ้าเลือกจะผ่านก็สอบ
ครับ
ถ้าเลือกจะตกก็ออก
โอ้ถ้างั้นเราออกเลยครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวดิแต้คริสไปออกได้ยังไงเราเรื่องจะผ่านดิ โอ้โห
ก็สอบก็ตกอยู่ดีก็ออกมาเลยดีกว่า
เออ
ทำก่อนอย่าเพิ่งไปดิ
เนี่ย
เดี๋ยวครูอดัมต้องไม่เข้าใจแน่เลยไม่เข้าใจเราแน่เลยไอ้
ใช่ใช่เออ
is it a choice you know ไอ้ is a กคคงจชยย
Oh, you mean like A, yeah, A,
A B C
อ๋อ
B, C, D, E.
เขาเรียกว่าอะไร
Oh, it's called a multiple choice test.
คะ
Yes, it's multiple choice.
อ๋อ So choice คือทางเลือกแต่ multiple choice test ก็คือสอบแบบปรนัยแบบมี A B C D
อ่า
Mm.
แล้วถ้าสอบแบบอัตนัยนะครับเรียกอะไรพี่มันเขีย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 นเนี่ย
Oh, essay.
อ๋ออ๋อ essay อ๋อแล้วก็เรียก
Essay.
essay อ๋อ
No, not essay, huh?
อ๋อ
multiple choice กับ essay อ๋อ
Yeah.
แล้วมีภาษา
อัตนัยกับปรนัย
สรุปวันนี้เราต้องสอบทั้ง multiple choice ทั้ง essay
เยอะจังเลยอ่ะ
โอ
Okay.
้
จะทำได้เห
ตายแล้ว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 โอ
All
รอ
เคโอเคโอเค
right.
เอาละครับเรื่องของการสอบของเราวันนี้เนี่ยนะครับในภาษาอังกฤษการสอบเนี่ยก็จะมีอยู่หลากหลายสไตล์หลากหลายแบบเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นคำว่า quiz นะฮะ a quiz ก็จะเป็นการสอบสั้นๆแบบนะฮะแบบไม่เป็นทางการมาก แล้วในเทปหรือในตอนของเราเมื่อกี้ก็จะมีคำว่า pop quiz it's a pop quiz pop เหมือนมันโผล่ขึ้นมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ยนะครับ ที่เมืองนอกเนี่ยเขาจะมีการสอบแบบนี้ประจำเพื่อเป็นการเช็คว่านักเรียนเนี่ยตั้งใจเรียนจริง ๆ แล้วอ่านหนังสือตามแบบเรียนหรือว่าบทเรียนกันหรือเปล่า ไม่ใช่มาแค่มานั่ง ตื่นเต้นกันตอนสอบเฉยๆนะครับ ต่อไปก็จะมีคำว่า test ออกเสียงสั้นๆนะฮะเหมือนใส่เสียงไม้ไต่คู้เข้าไปนะครับ it's a test นะครับก็จะเป็นการสอบที่อาจจะใหญ่ขึ้นมาหน่อย และถ้าเป็น exam ก็มาจากคำว่า examination ก็จะเป็นการสอบใหญ่ที่สุดหรือสอบปลายภาค อย่างเช่น final exam midterm exam อะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับ so what is the test about? What is the exam about นะฮะก็จะแปลว่าข้อสอบนี้จะเกี่ยวกับอะไรวันนี้ครับ แล้วเมื่อกี้ผมมีการถามด้วยนะครับว่า what is the difference นะครับ ก็จะแปลว่ามันแตกต่างกันยังไง ถึงแม้ว่าภาษาไทยจะแปลว่ามันแตกต่างกันยังไงคำว่ายังไงหรืออย่างไรคือคำว่า how แต่ในเคสนี้ในภาษาอังกฤษเราจะใช้ what is the difference นั่นเองนะครับ อย่างเช่น what is the difference between a quiz, a test and an exam? ต่อไปนะครับ หลายคนพอเจอ pop quiz เนี่ยนะครับ ก็เลยอยากจะ quit เลยทีเดียว ไม่ใช่quit คือเอาเขาที่อยู่บนหัวไป quit ใครนะครับ but I want to quit Q U I T quit ตรงนี้ก็จะแปลว่าอยากจะเลิกครับ ซึ่งจะแปลว่าการลาออกจากงานก็ได้เหมือนกันนะครับ I quit my job นะฮะ หรือ I quit ก็จะแปลว่าเลิกละไม่เอาละไม่ไหวละพอกันทีนะครับ แล้วเมื่อกี้นะครับ นักเรียนก็เลยบ่นกับอาจารย์ เพราะว่านักเรียนไทยไม่ค่อยชิน หรือไม่ค่อยคุ้นเคยกับ pop quiz เท่าไหร่ Why didn't you tell us first นะครับ Why didn't you tell us first? Why didn't you นะฮะก็จะเป็นคำถามที่แปลว่าทำไมคุณไม่ทำสิ่งนี้ในอดีตก่อนหน้านี้นั่นเองครับ So why didn't you tell us first? ทำไมคุณไม่บอกพวกเราก่อนล่ะ เราจะได้ไปเตรียมตัวนั่นเองนะครับ แล้วก็เราบอกว่ามันไม่แฟร์เลย F A I R fair ก็จะแปลว่างานนิทรรศการนะฮะก็ได้นะครับ จะแปลว่ายุติธรรมก็ดีนะครับ แต่ถ้าเป็น F A R E fare นี้จะแปลว่าค่าโดยสารนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ จะมีการถามว่าการสอบครั้งนี้จะเป็นปรนัยหรืออัตนัยก็แล้วแต่นะครับ ก็จะมี is the test a multiple choice test นะครับ multiple choice นะฮะไม่ใช่แค่ choice เฉยๆเพราะถ้า choice จะแปลว่าทางเลือกนะครับ multiple choice test นะครับก็จะแปลว่าข้อสอบเป็นข้อสอบแบบปรนัยนั่นเองครับ ถ้าเป็นอัตนัยก็คือการเขียนนะฮะความคิดเห็นของเราหรือต้องเรียงความเป็นย่อหน้านะครับ เราจะเรียกว่า an essay นะครับ The test is an essay นั่นเองนะฮะหรือ an essay test ก็เคยเห็นมาแล้วนะครับ แล้วในเมืองนอกเนี่ยนะฮะเขาก็จะมี an oral test ก็มีเหมือนกันนะครับ an oral test หรือ an interview test ก็จะเป็นการสอบนะฮะด้วยวาจาหรือว่านะครับก็คือเป็นการสอบแบบตัวต่อตัวเลยทีเดียวครับ